อ่ะก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกม Need for Speed Heat กับช่วงคลิปแต่งรถกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแต่งเจ้ารถคันนี้นะครับผมเป็น เรียกได้ว่าเป็นตัวแรงนะครับผมม้าลำพองนะครับจากแดนอิตาลีนะครับ เจ้า Ferrari รุ่น Laferrari นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะแพงนะครับทั้งในชีวิตจริงและในเกมเลยคันนี้ผมซื้อมารู้สึกจะราคาล้านกว่าบาทนะครับในเกมนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งเจ้าคันนี้กันนะครับก่อนที่เราจะไปแต่งภายนอกเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเครื่องยนต์ก่อนเครื่องยนต์ของคันนี้บอกเลย อันนี้เดิมๆนะคือซื้อมาเดิมๆเป็นอย่างนี้เลยนะดูระดับชิ้นส่วนนะครับผม Ultimate หมดเลยนะครับผม จะมีสต็อกบ้างบางอัน มีสปอร์ตบ้างบางอันนะครับผมมี Elite บ้างบางอันนะ แต่ส่วนที่มีผลต่อความแรงอ่ะส่วนใหญ่จะเป็น Ultimate Plus หมดเลยนะครับ อันนี้คือเดิมๆนะไม่ได้แต่งเป็น Ultimate Plus กันเลยเรียกได้ว่าโคตรแรงมาจากโรงงานเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนเครื่องได้รู้สึกจะมีแค่เครื่องเดียวนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ซึ่งผมก็ไม่สามารถแต่งเพิ่มได้แล้วเพราะว่าอย่างเทอร์โบเนี่ยผมก็แต่งไม่ได้เพราะว่ามันต้องแต่งใส่แบบระดับ Ultimate เท่านั้นนะครับซึ่ง Ultimate ผมยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรเลยนะครับผม มันต้องใส่ระดับ Ultimate เท่านั้นนะครับผมส่วนเรื่องถังน็อตนี้ใส่แบบธรรมดาได้ใส่แบบ Elite ได้นะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมแต่งถังน็อตก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปแต่งภายนอกแล้วกันนะครับผมจะเอาเป็นถังน็อตแบบถังใหญ่หนึ่งถังเลยแล้วกันนะแบบพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดเลยทีเดียวนะครับผม โอเคมาเรื่องของ suspension นะครับผม ระบบโช้คนะครับผมเอาเป็น นี่ด้วยกันนะ track suspension นะครับ 7,500 โอเคนะครับ ส่วนเรื่องของเบรกก็แต่งไม่ได้ครับ มีอันเดียวนะครับระดับ Elite นะครับผม ยางก็เอาเป็นยางอะไรดี นะครับ ผมว่าจะเอาเป็นยางเดิมดีกว่า ไม่แต่งแล้วกันนะครับ ยางเดิมก็ดีแล้วนะครับ ระบบคลัตช์แต่งไม่ได้ มีอันเดียวนะครับ Elite Plus นะครับ เกียร์ก็ ที่ใส่อยู่ดีอยู่แล้วนะครับ ระดับ Elite นะครับผม ส่วนอันนี้ ใส่อันเดิมดีกว่านะครับ ใส่อันเดิมดีกว่า นะครับผม โอเค ของเดิมก็ดีอยู่แล้วนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องของแต่งภายในนะครับผม แต่งได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าของที่ให้มาเดิมๆมันดีมากอยู่แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูแต่งภายนอกกันดีกว่านะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าคันนี้เนี่ย ผมแอบมาส่องของแต่งภายนอกมาแล้ว บอกเลยว่ามีไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าของแต่งจะค่อนข้างพิเศษอย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูว่ามันพิเศษยังไงนะครับผม นี่ดูไฟหน้าครับผม เห็นไหมครับ นี่คือไฟหน้าของ Ferrari FXXK นะครับผม ผมบอกเลยว่าคันนี้ Laferrari คันนี้สามารถแปลงเป็น Ferrari FXXK ได้ทั้งคันนะครับ ชุดแต่งทั้งคันไม่มีอะไรเลยครับ มีแต่ชุดแปลงเป็น FXXK ดูครับ เนี่ยครับผม นี่ ซุ้มล้อหลังครับแปลงเป็นชุด FXXK อะเห็นไหมครับ สปอยเลอร์ของ FXXK เลยนะครับผม คือมันไม่มีชุดแต่งเลยอะมันมีแต่แบบชุดแปลงเป็น FXXK เลยดูดิ เนี่ยไฟท้าย FXXK นะครับผม คือเอาง่ายๆถ้าใครอยากได้ FXXK นะครับซื้อ Laferrari ในเกมนี้แล้วมาแปลงเป็น FXXK ได้นะครับผม เออนะครับผม ซึ่งส่วนตัวผมจะไม่แต่งให้มันกลายเป็น FXXK ทั้งคันนะครับ ผมจะให้มันผสมผสมกันแล้วกันนะ อย่างไฟหน้าเนี่ยผมจะใช้ ไฟหน้าของ Laferrari อันเดิมไว้นะเพื่อให้มันยังดูเป็น Laferrari อยู่นะครับผม ผมจะไม่ใส่ไฟหน้าของ FXXK นะครับ ผมจะใส่เป็นไฟหน้า Ferrari เหมือนเดิมนะครับผม ผมจะเปลี่ยนfront bumper ก่อนนะครับ bumper เนี่ยผมจะใช้ของ FXX-K แล้วกันนะครับผม มันดูโฉบเฉี่ยวกว่านะครับผม โอเค 2,000 ใส่ไปนะครับ ต่อไป splitter นะครับลิ้นล่าง ลิ้นล่าง อ๋อมีให้เลือกอันเดียวมีให้ใส่อันเดียวนะครับผมใส่ไปนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับเรื่องของ bumper และลิ้นล่าง นะครับดูเรื่องของฝากระโปรงหน้านิดนึงนะครับ นี่ครับผมเป็นรู้สึกว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้าของ FXX-K ด้วยนะครับผมก็ใส่ไปนะครับผมใส่หมด ผมจะพยายามใส่ให้หมดยกเว้นไฟหน้ากับไฟหลังแล้วกันเพื่อ คงไว้ซึ่งความเป็น Laferrari นะให้มันยังดูเป็น Laferrari อยู่นะครับผมถ้าแปลงเป็น FXX-K ทั้งคันมันก็กลายเป็น FXX-K เลยนะครับผม มันไม่ดูเป็น Laferrari อ่ะผมต้องการให้มันยังดูเป็น Laferrari อยู่นะครับผม โอเค ต่อไปตรงไหนอีกตรงข้างหน้าเราแต่งหมดแล้วเนาะเหลือแค่ไฟหน้าซึ่งเราไม่แต่งนะครับเราจะใช้ไฟหน้าเดิมนะครับ front wheel เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนแล้วกันเรื่องของล้อ side skirt นะครับผม นี่เป็น side skirt ตัวนี้เลยนะรู้สึกว่าจะเป็นของ FXK เหมือนกันนะครับของแต่งไม่มีอะไรเลยมีแต่ชุดแปลงนะครับผมซึ่งเราจะไม่แปลงหมดนะครับผมแปลงแค่บางส่วนเท่านั้นเพื่อคงความเป็น Laferrari อย่างที่บอกนะครับนี่ครับผม rear fender เราจะใส่เป็นตัวนี้ครับผมมันจะมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะครับผม ก็เหมือนเดิมว่าเป็นสปอยเลอร์ FXK อีกเหมือนเดิมนะครับเนี่ยดูสวยขึ้นเลยนะครับผมส่วนไฟท้ายนะครับถ้าเราใส่ตัวนี้มันจะเป็นของ FXK ซึ่งเราจะไม่ใส่แล้วกันนะผมจะใส่ไฟท้ายเดิมไว้มันจะได้ดูเป็น Laferrari อยู่นะครับผมไฟท้ายเดิมก็สวยอยู่แล้วนะครับต่อไปเรื่องของ rear bumper bumper หลัง ใส่ bumper หลังของ FXK ได้อีกนะครับโอเคอันนี้ผมใส่แล้วกันนะดูสวยขึ้นเยอะเลยนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมต่อไป ป้ายทะเบียนเดี๋ยวค่อยแต่งแล้วกันนะครับผมเอาเป็นเรื่องของท่อไอเสียก่อนนะครับ ท่อไอเสียเป็นท่อแบบ ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับผมโอเคใส่ไป นะครับ เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็มีเรื่องของ diffuser โอ้โหนี่คือ diffuser FXK เลยครับผม โคตรใหญ่เลยครับโอเคใส่ไปนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้นะครับคันนี้ค่อนข้างที่จะแต่งเร็วนิดนึงเพราะว่าของแต่งไม่เยอะเนี่ยเหลือตรงไหนอีกที่เรายังไม่แต่งนะน่าจะหมดแล้วนะของแต่ง นะครับเดี๋ยวดูเอ้ยนี่ด้านบนอีกนี่ sound system นะครับผม ใส่ระบบเครื่องเสียงไปนะครับ โอเคมีใส่เราก็ใส่นะครับทั้งที่เราก็ไม่ได้เปิดเพลงฟังในเกมนี้นะครับโอเครู้สึกว่าหลังคาจะแต่งไม่ได้นะปกติรถทั่วไปในเกมนี้จะแต่งได้นะแต่แต่งไม่ได้นะแต่งได้แต่ Windows นะความสว่างกระจกเอาเป็นสว่างสุด โอเคประมาณนี้นะครับผม โอ้ยดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับผม ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับนะ หมุนให้ดูรอบๆนะครับผมตอนนี้สภาพรถเราเหมือนกับร่างผสมของ FXK ผสมกับ Laferrari นะครับผมคือผมจะไม่ใส่ชุดแต่งของ FXX ทั้งหมดนะครับจริงๆก็ใส่เกือบหมดแหละแต่ว่าเหลือไว้แค่ไฟหน้ากับไฟหลังเท่านั้นเองที่ยังเป็นของเดิมนะเพื่อให้มันดูเป็น Laferrari อยู่นะครับก็สวยนะแนวนี้ก็สวยดีนะ เป็นลูกผสมนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวผมว่าไปดูลายบ้างดีกว่านะส่วนเรื่องของป้ายทะเบียนกับ ล้อเนี่ยเราค่อยมาเปลี่ยนที่หลังนะหลังจากเลือกลายเสร็จแล้วแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูลายก่อนดีกว่า ไปดูลายที่ community กันดีกว่านะครับว่ามีลายอะไรสวยๆบ้างนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเลือกลายเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะตัดไมค์ทีแล้วกันนะเพราะว่าผมน่าจะใช้เวลาค่อนข้างจะนาน โอเคนะครับผมหลังจากที่เลือกอยู่สักพักใหญ่ๆนะครับเอาเป็นว่าผมได้ลายแล้วนะครับเอาเป็นลายนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นลายตัวรถจะเป็นสีน้ำเงินนะจะสังเกตตรงสีรถเนี่ยจะเป็นลายคาร์บอนด้วยนะครับผมเป็นลายคาร์บอนอยู่ข้างในสีน้ำเงินอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีลายคล้ายธงชาติอิตาลีอยู่ด้านหน้ารถแล้วก็ด้านหลังรถด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็มีตัวหนังสือนิดหน่อยนะครับบนฝากระโปรงหน้าแล้วก็ ตรงหลังคานะครับผมประมาณนี้นะครับลายประมาณนี้โอเคเอาเป็นลายนี้แล้วกัน นะครับค่อนข้างจะสวยเลยผมชอบแบบว่าสีที่แบบอยู่กับคาร์บอนอ่ะอันนี้จะเป็นสีน้ำเงินที่ทับอยู่บนลายคาร์บอนอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ body อีกทีหนึ่งนะครับ ผมสงสัยว่าตอนนี้กระจกมองหลังอ่ะมันเปลี่ยนได้ไหมคือมันเป็นสีแดงเด่นขึ้นมา <laughs> นะครับผมไม่รู้ว่าเปลี่ยนได้ไหมอ่ะมันรู้สึกจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ กระจกมองหลังเนี่ยนะครับ มันไม่มีให้กดเปลี่ยนเลยนะครับผมไม่รู้ว่า แก้ได้ไหมนะครับ ไม่ชอบเลยมันสีแดงเด่นขึ้นมาจังเลยนะครับผม เดี๋ยวนะขอ edit warp แล้วก็ decal แก้ได้หรือเปล่า นะครับ รู้สึกจะแก้ไม่ได้นะ อ๋อนี่ไงแก้ได้นะครับลบตรงนี้ออกก็ได้เหมือนกันโอเค ลบสีแดงออกปุ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วกระจกมองหลังมาสีน้ำเงินแล้วดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมโอเคฝั่งนี้ด้วยนะครับ ดูดีขึ้นเยอะ นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันเราแก้ลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค save ไปนะครับเดี๋ยวเรากลับไปแต่งเรื่องของล้อกับป้ายทะเบียนที่เรายังไม่ได้แต่งนะครับผมโอเคเอาเป็นเรื่องของป้ายทะเบียนก่อนแล้วกันนะครับแต่งง่ายกว่าเอาง่ายๆก่อนนะครับ license plate นี่ตรงนี้นะป้ายทะเบียนมันย้ายไปอยู่ข้างๆนิดนึงเนาะ โอเค change background background สีอะไรดีนะครับผมอยากได้ background ที่แบบมันดูไม่เด่นมากอะนะครับจะเอาเป็นสีเทาๆดีกว่าสีนี้แล้วกัน background นี้ น่าจะไม่ค่อยมีคนแต่งนะครับลายนี้นะครับแล้วก็กรอบป้ายทะเบียนนะครับ เอาเป็นกรอบ อันไหนดี เอาเป็น อันนี้แล้วกันนะครับเรียบๆนะครับ โอเค นะครับแล้วก็ edit text เขียนว่าอะไรดี Ferrari แล้วกันนะครับผม โอเค accept นะครับป้ายทะเบียน Ferrari นะครับประมาณนี้ต่อไปเดี๋ยวเราไปแต่งเรื่องของล้อดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวเรามาเลือกล้อกันนะครับเลื่อนมาที่ rim นะครับ change rim เอาเป็นล้ออะไรดีนะครับดูจากมุมไกลๆนิดนึงนะผมว่าล้อแบบว่าซี่ประมาณเนี้ยน่าจะโอเคนะเดี๋ยวดูล้อแต่งอย่างอื่นก่อนนะครับ เอาแบบไหนดีนะครับ โอเคนะครับหลังจากเลือกอยู่สักพักผมว่าจะเอาเป็นลายนี้แล้วกันนะลายล้อที่44นะครับผมเป็นลายของยี่ห้ออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับค่อนข้างที่จะสวยแล้วค่อนข้างที่จะเข้าอยู่นะจริงๆลายที่เข้ากับรถคันนี้ค่อนข้างที่เยอะอยู่นะครับแต่ว่าผมชอบลายนี้นะครับเอาลายนี้เลยแล้วกันนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วก็ Change size นะครับผมเป็นไซส์แบบ ประมาณไหนดีนะครับ เอาใหญ่สุดเลยแล้วกันนะครับ โอเคยางบางๆหน่อยนะครับจะได้ดูซิ่งๆนิดนึงนะครับโอเคล้อหลังเอาเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยว ขอเปลี่ยนล้อเป็นล้อเดียวกันก่อนนะครับโอเคได้ละเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไซส์ให้เท่ากับล้อหน้าเลยนะครับใหญ่สุด โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราออกมาดูสินะครับ ว้าค่อนข้างดูดีนะครับหลังจากเปลี่ยนล้อแล้ว ก็โอเคอยู่นะครับผมจะตกแต่งล้อเพิ่มเติมนิดนึงนะ ตกแต่งสีเพิ่มเติมนะครับผมโอเคไม่รู้จะเปลี่ยนสีอะไรให้มันดูเข้ากว่านี้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับดูจากมุมไกลนิดนึงนะเฮ้ยสีดำก็ดูเข้านะดูดุดี นะครับ หรือจะเป็นสีขาวไปเลยสีขาวก็ได้นะ เหมือนของเดิมจะเป็นสีขาวๆออกเทาหน่อยนะครับ หรือจะเล่นสีไปเลย เล่นสีผมว่าไม่เข้าเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นสีอะไรดี สีดำก็สวยนะจริงๆแล้วอะนะครับ สีไหนดีนะครับ ผมว่าจะเอาไปโทนขาวๆเทาๆนี่แหละ เอาเป็นสี เอาเป็นว่าเทาขึ้นหน่อยดีกว่านะครับเทาๆดำๆขึ้นหน่อยจะได้ดูดุๆขึ้นนะครับ เอาเป็นสีนี้แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เพิ่มนิดนึง เป็นเอฟเฟกต์สีของอะไรดี สีนี้ก็ได้นะเป็นคาร์บอนแบบว่า color shift นะมันจะสะท้อนแสงนิดนึงเนี่ย เอานี้ดีกว่านะคาร์บอนแบบ color shift นะครับ สีนี้เลย นะครับแล้วก็ apply to all rim นะครับ apply ไปล้อหลังด้วยเรียบร้อยนะครับผมสีมันก็จะเป็นประมาณนี้นะไม่ดำมากนะแต่มีลายคาร์บอนอยู่ข้างในโอเคแล้วก็ secondary paint นะครับสีตรงขอบล้อ นะครับเอาเป็นสีโครมได้ไหมจะเข้าไหมเนี่ยนะครับผมว่าไม่น่าเข้าว่ะนะครับมันเงาเกินไป นะครับเอาเป็นสีเมทัลลิกดีกว่านะครับ เอาเป็นคาร์บอนด้านไหมหรือคาร์บอนธรรมดาแบบเงาดี เอาคาร์บอนธรรมดาดีกว่าแบบเงานะครับแล้วก็ ใส่สีดำเข้าไปให้มันดูแบบมืดนิดนึง โอเคสวยเลยนะครับ สีนี้แล้วกันนะครับ save แล้วก็ apply to all rim สีล้อให้ได้เป็นแนวคาร์บอนนิดนึงนะออกดำๆเทาๆ โอเคแล้วก็ change size ไปแล้วสีไปแล้วเสร็จหมดแล้วนะครับมาดูส่วนของเรื่องคาลิเปอร์กับดิสเบรกบ้างดีกว่านะครับเอาดิสเบรกก่อนแล้วกันนะครับดิสเบรกรู้สึกว่าของเดิมมันจะดีอยู่แล้วนะของเดิมดูเป็นเบรกคาร์บอนนะครับผมรู้สึกจะเป็นเบรกคาร์บอน ก็เอาว่าผมใส่เป็นเบรกคาร์บอนของเดิมไปแล้วกันนะไม่เปลี่ยน งั้นมาดูที่คาลิเปอร์นะครับคาลิเปอร์ จริงๆคาลิเปอร์อันเดิมมันสวยอยู่แล้วนะของ Ferrari เลยอะ เป็นโลโก้ Ferrari เลยผมว่าไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับเรื่องของดิสเบรกกับคาลิเปอร์จะไม่เปลี่ยนแล้วกันเพราะว่าของเดิมมันสวยอยู่แล้วเป็นคาลิเปอร์ Ferrari กับดิสเบรกคาร์บอน นะครับสวยนะครับไม่ต้องเปลี่ยน โอเคประมาณนี้หมดแล้วเรื่องของล้อ นะครับ สวยสวยสวยเดี๋ยวเราดูมุมไกลๆนิดนึงนะครับ นี่หมุนดู สวยเลยนะครับล้อเป็นล้อคาร์บอนนะครับแล้วก็เป็นใส่ชุดแต่งคล้ายๆ fxxk นะครับ โอเคดิสเบรกเดิม คาลิเปอร์เดิมโอเคเครื่องแต่งแค่ในตัดอย่างเดียวนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเอฟเฟกดีกว่า ใส่เอฟเฟกอะไรดีนะครับเอฟเฟกในตัด color เอาเป็นสีแดงแล้วกันนะ จะได้ดูถึงความเป็น Ferrari แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ backfire เป็นสีเดิมนะครับ Tire smoke ควันยางสีเดิมแล้วกันนะครับ underglow ไฟใต้ท้อง อยากได้เป็นไฟแว่นๆนิดนึงนะ Ferrari แบบแอบแว่นๆนิดนึงนะครับ เอาเป็นไฟกระพริบกระพริบได้ไหมนะครับ มีไฟกระพริบอันไหนสวยๆบ้างนะครับ ผมว่าจะเอาเป็นอันไหนดี เอานี้แล้วกันนะครับ Purple White Step อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ โอเคใส่ไปนะครับ ไฟใต้ท้องเรียบร้อย Air Suspension ใส่ไหม ไม่ใส่ดีกว่านะ Air Suspension ไม่น่าจะเหมาะกับรถ Ferrari นะครับ แต่ไม่ใส่แล้วกันนะครับ ปรับความสูงต่ำกันนิดนึงนะครับ เอาเป็นโหลเตี้ยลงหน่อย ว้า Ferrari โหลเตี้ย เอ้ยดูดีดูดุขึ้นนะครับผม ขึ้นมานิดนึง โอเค แล้วล้อแบะเพิ่มได้ปะ Ferrari ล้อแบะจะเป็นยังไงนะอยากรู้นะครับ เฮ้ย เฮ้ยผมว่าแปลกดีนะครับ Ferrari ล้อแบะ เย็ดเคนะครับ แต่ผมว่าไม่น่าจะเข้าเท่าไหร่นะ มันได้แปลกอย่างเดียวไม่น่าเข้าเท่าไหร่ นะครับ ถ้าผมแบะประมาณกลางๆได้ไหมไม่ต้องแบะเยอะ ผมว่ายังแบะเยอะไปว่ะ หุบเข้ามาปึ๊บปึ๊บ อ่ะแบะนิดเดียวพอ นะครับผม แล้วก็ความสูงเพิ่มหน่อย ดีไหม หรือไม่แบะดีกว่า ผมว่าไม่แบะดีสุด นะครับผม ประมาณไหนดีความสูงกำลังคิดอยู่นะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะ ประมาณนี้ดีกว่านะ ให้มันดูเตี้ยๆนิดนึงนะครับ จะได้ดูเป็นรถแต่งนิดนึงนะครับผม โอเค ประมาณนี้สำหรับเรื่องความสูงต่ำนะครับ เรื่องของท่อนะ เดี๋ยวเรามาจูนเสียงท่อนิดนึงนะ สตาร์ทเครื่องนิดนึงครับผม ว้า เสียงเดิมก็เพราะอยู่แล้วนะ เบิ้ลดูนิดนึง เอาไป aggressive ดูดิ โอ้โหแผดๆหน่อย โอเค เอาเสียงแผดๆหน่อยแล้วกันนะ Ferrari ชอบโทนแผดๆนะครับ อันนี้เป็นโทน นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันต่างกันยังไงเหมือนกันนะไอ้ตรงเนี้ย เอาเป็นว่ากลางๆไว้แล้วกันนะครับ อันนี้ overrun backfire นะครับ เอาเป็นเดิมๆไว้แล้วกันนะครับผม backfire ไม่ต้องเยอะนะครับ pipe resonance เสียงก้องๆนิดนึงนะเอาสุดไปเลย นะครับผม Ferrari มันต้องเสียงลั่นๆนิดนึง โอเค เรียบร้อยประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้า Laferrari นะครับ ใส่ชุดแต่งแบบคล้ายๆ FXXK เลยนะครับแต่ไม่ใส่ทั้งหมดนะ เหลือแค่ไฟหน้าไฟหลัง เพื่อให้มันหลงเหลือความเป็น Laferrari อยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ มา สวยอยู่นะ ค่อนข้างที่จะสวยอยู่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราออกไปทดสอบกันนิดนึงดีกว่านะครับ เดี๋ยวหาสนามไปวิ่งสักนิดนึงนะครับ เอาไปสนามยาวๆหน่อยนะครับ สนามยาวๆน่าจะแถวนี้ดีกว่านะครับ เอาเป็นสนามนี้แล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราขับไปสนามนี้ดูนะครับ สนามนี้ก็ไม่ยากมากนะครับผม เมื่อเทียบกับแรงรถของเราแล้ว แรงรถของเราประมาณ 362 นะครับ เมื่อกี้สนาม 320 เองนะครับ แนะนำ320 ซึ่งแรงเราเยอะกว่านะครับ ก็ เรียกได้ว่าไม่ยากนะครับ ขับชิวๆนะครับ สนามนี้ โอเค เราขับไปสนามนิดนึงเนี่ยรอรถออกจาก กาลาดก่อนนะครับ สวยจริงๆเว้ยเฮ้ยนะครับ โอ้โห ไง โคตรสวยนะครับไป โอ้โห จะสังเกตว่าเกียร์ค่อนข้างจะลึกนิดนึงนะต้องลากรอบนิดนึงนะรอบเกือบหมื่นรอบนะกว่าจะเปลี่ยนเกียร์นะสังเกตตรงเข็มไมล์นะ โอ้โห โอ้โหแรงจัดเสียงเปลี่ยนเกียร์เร้าใจมาก นะปั๊บ ไปครับไปครับไปครับ โอ้โหแรงจริงในตัดผมขอไม่เปิดแล้วกันเพราะว่าใส่ถังใหญ่มาถังเดียวนะต้องรอเปิดทางตรงจริงๆเนี่ยในตัด นี่ก็ทางตรงนะไปปื๊ด ทางตรงมา โอ้โหแรงจัด เบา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 โอ้โห โคตรแรง โคตรแรงนะบอกเลย นะครับ ไหนวะสนามอยู่ตรงไหนวะ นะครับ รู้สึกว่าสนามจะอยู่เลนนู้นชิบหายเดี๋ยวขอไปกลับรถนิดนึง นะครับ โอเคเลี้ยวชนเสาไฟไปทีนึง ไม่เป็นไร โอ้โหโคตรแรงชอบเสียงตอนใส่เกียร์มากเลยอ่ะมันมี backfire ตอนใส่เกียร์ด้วยอ่ะ เพราะดีเนี่ยโอเคสนามนี้เลยแล้วกัน เริ่มเลย โอ้โหโคตรสวยเนี่ย ชอบมากชอบมากแต่ข้อเสียของคันนี้คือของแต่งน้อยนะ ชุด part แต่งน้อยไปนิดนึงเนี่ย โอเคมา โอ้เราเป็น Ferrari คันเดียวในกลุ่มเลย ไม่ชนะก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนี่ย มา เบิร์นเครื่องนิดนึง โอ้โหมา ไปไปไป โคตรแรงโคตรแรง โอ้โห แรงจัดเนี่ย ไปครับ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  ข้างหน้าทางตรงด้วยจัดไปปื๊ดโอ้โหโคตรพุ่ง โคตรพุ่งโคตรพุ่ง ว้าวโอ้โห แรงนิดนึงฮะ โคตรแรงครับผมโอ้โหนำห่างเลยเวนนะครับ เรียกว่านำฉีกนำฉีกกันเลยทีเดียวโอ้โห โอ้โหโคตรแรงโคตรแรง ไปครับไปครับโอ้โหทางตรงยาวๆแล้วสนามนี้ ขี่ชิวๆนะอัด top speed ได้เต็มๆเลย โคตรแรงอ่ะ357แล้วอ่ะ แรงอยู่นะแรงอยู่แต่ ของแต่งผมแต่งไม่ได้อะมันเป็น Ultimate Plus มาแล้วอะคือมันแรงมาอยู่แล้วเนี่ยครับผมแต่งแรงกว่านี้ไม่น่าจะได้แล้ว ถ้าจะแต่งแรงกว่านี้ได้ก็คือแต่งเทอร์โบอย่างเดียวเนี่ยครับ ซึ่งอันนี้เป็นเทอร์โบเดิมนะครับผมแต่งไม่ได้จริงๆผมไม่ได้ไปเล่นปลดล็อกของแต่งนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เทอร์โบ Ultimate นะครับต้องใส่เทอร์โบ Ultimate เท่านั้น โอเคไม่เป็นไรนะครับ ของเดิมก็แรงอยู่แล้วเนี่ยดูดิ นี่ครับไม่ต้องเทอร์โบแต่ง นะครับไม่ต้องเทอร์โบแต่ง แค่นี้ก็โคตรแรง โอ้โห เบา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 หลุดโค้งหลุดโค้งไอเวนเอ้ย ลืมดูโค้งนะครับ มันแรงจริงว่ะแรงจริงว่ะเดี๋ยวรอทางตรงอีกรอบนะเดี๋ยวค่อยอ่านในตัดกันสักทีนึง นะครับ โอเค ไปครับไปครับโอ้โหนำห่างเลยคันอื่นตามไม่ทันอะ ที่สองห่างจากเราตั้ง500 เมตรอะนะครับ ทางตรงอะสักหน่อยครับปื๊ด ปื๊ดโอ้โหในตัดสีแดงเลยครับผม เพิ่งสังเกตเพิ่งสังเกต โอ้โหโคตรสวยเนี่ยโคตรสวย โอ้โหโคตรแรงโคตรแรง ไปครับไปครับ เปลี่ยนไปเลนนู้นดีกว่า โอ้โห ชนทะลุยับหมดอะโว้ว มาถูกทางไหมเนี่ยโอเคอุ้ยโอ้โหชน อุ้ยเต็มที่เลยเมื่อกี้ ชนเต็มที่เลย นี่ครับผมโอเคพลาดนิดนึงไม่เป็นไรนะครับคันอื่นยังตามไม่ทันนะเรานำห่างอยู่ นะครับรู้สึกว่าเราจะมาผิดทางเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้วกูมาผิดทางเดี๋ยวเลย checkpoint เดี๋ยวคันอื่นตามมาแล้ว เดี๋ยวเก็บ checkpoint ก่อนแป๊บนึงโอเค โดนแซงมาแล้วนะขับเลย checkpoint ชิบหายแล้วเดี๋ยวแซงกลับก่อนแซงกลับก่อน ตามมาแซงกลับก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมน่าจะไปทางผิดทางแหละนะครับ เลยหลุด checkpoint ไปนิดนึง โอเค โอ้ตามมาตามฮะ น่าจะตามไม่ยากนะรถเราแรงอยู่นะครับเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวตามทันแล้ว โอเคเดี๋ยวรอทางตรงเปิดในตัดก็แซงไอ้เบนซ์ข้างหน้าได้แล้วข้างหน้าน่าจะเป็นเบนซ์ AMG เนี่ย เบาวู้ โหมันจริงมันจริง อัตราเร่งดีครับคันนี้ อัตราเร่งค่อนข้างดี โอ้โหดูเดี๋ยวแป๊บเดียวอะ200อะ โอ้โหมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้อยู่ที่1นะครับ โอเคเดี๋ยวรอทางตรงจะอัดในตัดสักรอบหนึ่งนะครับ โคตรแรงบอกเลย ไปครับไปครับทางตรงครับผมจัดไป พุ่งไปไปเลยแม็กนัมไม่ใช่นี่ Ferrari โอเค โอเคเบาเบาเบาโอเค ไปครับไปครับโอ้โหนำห่างแล้วนำห่างแล้วสบายแล้ว โอ้โหชิวๆเลยนะครับไม่มีใครตามมาแล้วนะครับ โอเคไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ เบาเบาเบาหน่อยโอเคสวย ทางตรงแล้วทางตรงแล้วแต่ในตัดยังไม่มีโอเค ทางเลี้ยวแล้วว่ะ โอเคโอเคเข้าโค้งนี้นิดนึงรู้สึกข้างหน้าจะเป็นทางตรงแล้วป่ะ ทางยังไม่ทางตรงครับเหลือเลี้ยวอีกสักโค้งหนึ่งก่อน โอเครออ่านในตัดแล้ว หาทางตรงอันนี้ทางตรงยังฮะ ยังไม่ถึงทางตรงสักทีนึงอยากอ่านในตัดแล้วเนี่ยครับ โอเค นี่แหละทางตรงแล้วทางตรงแล้วจัดไปปื๊ดโอ้โห โอ้โหความแรง โคตรแรงครับโคตรแรง โคตรแรงครับโคตรแรง ของจริงเลยว่ะนะครับของจริงเลย อันนี้ โคตรแรงนะครับ โอเคถึงเส้นชัยแล้วโอ้โห สบายสบายอ่ะนะครับขนาดเราชนไปรอบนึงเรายังตามคันอื่นทันอ่ะนะครับ เรียกได้ว่าโคตรแรงนะครับจริงๆสนามนี้มันง่ายด้วยแหละนะครับ นะครับ ว้าสวยจริงๆรถเรา โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้า Laferrari คันนี้นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้มาแต่งมาเล่นให้ดูกันแค่นี้แหละนะครับผมสำหรับเจ้า Ferrari Laferrari นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า